อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ หก เทศกาลธรรมดา พระวรสารของนักบุญมัทธิวบทที่ ห้า ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ สามสิบเจ็ด กำลังชี้นำเราเข้าไปถึงความเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่แท้จริง และความเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าไม่ใช่อยู่ในแค่การติดตามคำสอนของพระองค์ แต่เป็นเรื่องของการที่จะเปลี่ยนวิธีการมองการคิดการกระทำของเราให้สอดคล้องกับวิธีการคิดการมองการกระทำของพระเยซูเจ้า และนี่คือสิ่งที่เรียกร้องให้เราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในแต่ละวันให้สอดคล้องกับชีวิตของพระองค์อย่างต่อเนื่อง และพระวรสารของสัปดาห์นี้ก็จะชี้นำให้เราเห็นว่าเพื่อจะได้เป็นศิษย์ของพระองค์อย่างแท้จริงเรามีวิธีการมองดูกฎบัญญัติต่างๆที่เราต้องถืออย่างไร และนี่คือสิ่งที่พระองค์จะสอนเรา ชาวยิวโดยทั่วไปถือว่าคนที่เป็นคนมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระเจ้า และเป็นคนอุดมการณ์จะต้องเป็นคนที่ถือกฎบัญญัติของพระเจ้าด้วยความเคร่งครัด เพราะพวกเขาถือว่าการถือกฎบัญญัติของพระเจ้าเป็นการกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ในเวลาเดียวกันก็จะทำให้รู้ว่าในขณะที่กำลังทำสิ่งต่างๆในการดำเนินชีวิต แต่ละคนมีความมั่นใจว่ากำลังทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการให้ทำ ทรงต้องการให้เป็นอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันการรำพึงแล้วก็นำบทบัญญัติต่างๆออกมาปฏิบัตินั้น ก็ถือว่านี่เป็นจุดสูงสุดของชีวิตผู้มีความเลื่อมใสในพระเจ้า จึงมีการพูดไว้ในบทสดุดีที่หนึ่งร้อยสิบเก้าอย่างชัดเจนว่า บทบัญญัตินั้นเป็นดังมรดก เป็นสิ่งที่ล้ำค่า เวลาเดียวกันบทบัญญัติทุกข้อเป็นแสงสว่างบนเส้นทางเดินทำให้เห็นชัดเจนว่าจะต้องเดินอย่างไร แล้วก็เดินแบบไหน ในเวลาเดียวกันก็เป็นที่หลบภัย มีความมั่นใจ ในขณะที่กระแสสังคมมีความขัดแย้งนั้น ความปลอดปลอดภัยอยู่ตรงที่กฎของพระเจ้าทำให้มันมีความมั่นใจ และมีความปลอดภัยว่ากำลังเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง และสุดท้ายก็เป็นสันติ เวลาที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติของพระเจ้าแล้วเกิดมีสันติทั้งภายในและภายนอกขึ้น ฉะนั้นสำหรับชาวยิวจึงถือว่าการถือกฎบัญญัติของพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นการสะท้อนออกมาซึ่งความเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ พระเยซูเจ้าเสด็จมาพระองค์ทรงต้องการจะทำให้กฎบัญญัติต่างๆที่ต้องถือนั้นไม่ใช่เป็นแค่กฎบัญญัติอย่างเดียว แต่มีอะไรมากไปกว่านั้น ฉะนั้นพระองค์จึงทรงยืนยันให้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อมาลบล้างกฎข้อใดข้อหนึ่ง แต่ทรงต้องการจะมาทำให้กฎแต่ละข้อที่จะต้องปฏิบัตินั้นให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น และความสมบูรณ์ของกฎบัญญัติแต่ละข้อนั้น พระองค์ต้องการให้เป็นความสมบูรณ์ทั้งภายในจิตใจและภายนอก ความนึกคิดและการกระทำสอดคล้องกัน ความนึกคิดสอดคล้องกับบทบัญญัติของพระเจ้าออกมาเป็นการกระทำที่ต่อเนื่อง แต่ถ้าสมมติว่าในความคิดนั้นไม่มีความสอดคล้อง มีแต่การกระทำภายนอกให้เห็นเป็นรูปธรรมนั้น ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการถือกฎของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นการปฏิบัติภายนอก แล้วก็ปฏิบัติตามลายลักษณ์อักษร แต่ไม่มีจิตวิญญาณของกฎนั้นที่ต้องเริ่มต้นจากภายในความนึกคิด ก่อนที่จะออกมาเป็นการกระทำ พระองค์จึงทรงเริ่มต้น ด้วยการบอกให้เห็นชัดเจนว่า ความคิด เป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำทุกอย่าง เราจะทำอะไรเราเริ่มจากความคิด เพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญแก่ความคิดจึงเป็นเรื่องสำคัญและมีความเด็ดขาดมาก เพื่อจะทำให้สิ่งที่ตามมาที่เป็นการกระทำนั้นสอดคล้อง ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะมาซึ่งความสมบูรณ์ทั้งภายนอกและภายใน ฉะนั้นพระองค์จึงทรงยืนยันว่าพระองค์มาทำให้กฎบัญญัติแต่ละข้อนั้นสมบูรณ์ขึ้น ไม่เพียงแต่ภายนอก แต่เริ่มต้นจากภายใน เพราะว่าภายในนั้นก็คือจิตวิญญาณของกฎบัญญัติแต่ละข้อ การที่จะทำดี เริ่มต้นจากการคิดดี ส่วนการที่คิดชั่วและพยายามทำดีนั้น กิจการที่ทำนั้นก็เป็นความชั่ว เพราะว่า ความ คิดที่ไม่ดีและเป็นความคิดที่ชั่วนั้นทำให้กิจการนั้นเริ่มต้น มีความชั่วตั้งแต่ภายในตัวตนของเราแล้ว เพราะว่า เริ่มต้นจากจุดของความนึกคิดไม่ดีแล้ว ไม่สอดคล้องกับความดี แม้แต่ ในประเด็นที่ แสดงออกมาภายนอกดูเหมือนจะดี ฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงต้องการจะให้เห็นว่า กฎบัญญัติแต่ละข้อนั้นจะต้องเป็นกฎบัญญัติที่มีความครบครันสมบูรณ์ทั้งภายใน เริ่มต้นจากภายในก่อน หลังจากนั้นจึงสื่อออกมาด้วยการกระทำภายนอก แล้วนั้นกฎบัญญัติจึงจะมีความสมบูรณ์ พระองค์ทรงเน้นความคิด ความรู้สึก แล้วนั้นเป็นการกระทำ ซึ่งมันเป็นการทำให้กฎบัญญัติแต่ละข้อซึ่งเป็นตัวอักษร ที่แทบจะไม่มีชีวิตชีวานั้นกลายเป็นตัวอักษรที่มีชีวิตชีวาขึ้นมากฎแต่ละข้อนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นมา เริ่มต้นจากความคิด เริ่มต้นจากความรู้สึก แล้วนั้นเป็นการกระทำ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิด ฉะนั้น ถ้ามองจากแง่นี้แล้ว การกระทำทุกอย่างนั้นก็คือความทิดคิด ที่กลายเป็นตัวเป็นตนออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม ฉะนั้นพระองค์จึงทรงต้องการจะให้เราถือบทบัญญัติแต่ละข้อนั้นเริ่มต้นจากภายใน เช่นว่า เวลาที่ จะต้องถือกฎบัญญัติของการที่จะไม่ทำร้ายใครหรือเข่นฆ่าใครนั้น พระองค์อยากจะให้เริ่มต้นตั้งแต่ภายในใจแล้วไม่คิดที่จะเข่นฆ่า ไม่คิดที่จะทำร้ายใคร ก่อนที่จะออกมาเป็นรูปธรรมหรือเป็นคำพูด ถ้ามองจากแง่นี้แล้วพระองค์ทรงต้องการจะให้เราขจัดความชั่ว ของการคิดจะฆ่าใครนั้นตั้งแต่เริ่มต้นอยู่ในความคิด แล้วนั้น ทุกอย่างมันก็จะออกมาเป็นสิ่งที่ดีอย่างที่มันควรจะเป็น ทรงสอนให้ศิษย์ทำเช่นเดียวกัน เพราะว่าพระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าคนที่เป็นศิษย์ของพระองค์นั้นจะต้องเป็นศิษย์ของพระองค์ไม่เพียงแต่การถือคำสอนของพระองค์หรือว่าเดินตามแบบอย่างของพระองค์แต่ต้องมีทัศนคติการมองการกระทำเริ่มต้นตั้งแต่ภายในความคิดความรู้สึกเอง พระเยซูเจ้าเองทรงเป็นความเต็มเปี่ยม ของกฎบัญญัติ ฉะนั้นกฎบัญญัติของพระเจ้าทั้งหมดนั้น อยู่ในตัวของพระองค์เองพระองค์ทรงเป็นกฎบัญญัติของพระเจ้าที่รับเอากายเป็นมนุษย์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระวจนะของพระบิดาที่ลงมารับสภาพมนุษย์และอยู่ท่ามกลางมนุษย์ ฉะนั้น ตั้งแต่เริ่มต้นที่พระองค์เสด็จมาพระองค์เสด็จมาเพื่อทำให้กฎบัญญัติทุกข้อบรรลุถึงความเต็มเปี่ยม ทั้งภายใน และภายนอก ฉะนั้นพระองค์จึงทรงยืนยันว่าเราไม่ได้มาลบล้างบทบัญญัติข้อใดข้อหนึ่งแต่มาทำให้สมบูรณ์ เพราะว่าพระองค์มาเพื่อนำความหมายแท้จริงให้กฎบัญญัติแต่ละข้อ แต่ละข้อที่เป็นกฎบัญญัตินั้นมีความหมาย และความหมายนั้นเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้มนุษย์มีความ เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบเวลาที่ปฏิบัติตามแล้วและก็สามารถที่จะยืนยันความเป็นลูกของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบด้วยเช่นกัน ทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่ากฎบัญญัติที่มีต่อพระเจ้าก็ดีต่อเพื่อนพี่น้องก็ดี จะต้องมีความรักเป็นพื้นฐาน รักพระเจ้า แล้วก็รักเพื่อนพี่น้อง ความรักจะต้องเป็นตัวขับเคลื่อนการปฏิบัติกฎบัญญัติแต่ละข้อซึ่งจะทำให้กฎบัญญัติแต่ละข้อสมบูรณ์ ความรักทำให้การปฏิบัติตามกฎบัญญัติแต่ละข้อสมบูรณ์แล้วยังทำให้ทำได้มากกว่าที่กฎบัญญัติเรียกร้อง ฉะนั้นคนหนึ่งที่มีความรักอยู่ในใจ การถือกฎบัญญัตินั้นไม่เพียงแต่แค่ตามลายลักษณ์อักษรแต่เข้าไปถึงจิตใจของ บทบัญญัติแล้วทำได้มากด้วยความเต็มใจด้วยใจกว้าง เพราะว่ามีความรักเป็นตัวขับเคลื่อน ไม่ฉะนั้นแล้วก็จะถือกฎสักแต่ว่าถือ การปฏิบัติต่อกันและกันนั้นก็แค่มารยาท ไม่ทำผิดมารยาทยังไม่ถือว่าเป็นการถือกฎบัญญัติที่แท้จริงแต่เวลาที่ใส่ความรักเข้าไปแล้วไม่เพียงแต่ไม่ผิดมารยาทเท่านั้นแต่มีอะไรมากไปกว่านั้นเพื่อไปเติมเต็มชีวิตของคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยติดต่อด้วย ฉะนั้นเวลาที่กฎแต่ละข้อนั้นมีความรักเป็นพื้นฐาน ทั้งความรักต่อพระเจ้าและความรักต่อเพื่อนพี่น้อง กฎบัญญัติแต่ละข้อนั้นก็จะออกมาเป็นกฎบัญญัติที่สมบูรณ์แบบ เป็นมากกว่าตัวลายลักษณ์อักษร ถ้าเปรียบเทียบกัน กับดนตรี ถ้าดนตรีมีการบรรเลงหรือการร้อง ตามตัวโน้ต ที่มีเขียนเอาไว้ มันก็จะเป็นบทดนตรี เป็นเสียงดนตรี แต่เวลาที่ใส่ความรู้สึกเข้าไปในเวลาที่บรรเลง ใส่ความรู้สึกเข้าไปในเวลาที่ร้อง บทเพลงนั้นก็จะมีชีวิตชีวาและมีความไพเราะขึ้นมา ไม่ฉะนั้นแล้วก็จะเป็นแค่การร้องหรือการบรรเลงตามตัวโน้ตซึ่งออกมาเป็นบทเพลงเหมือนกันแต่ ผลของบทเพลงจะต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วพระองค์ทรงต้องการจะบอกเราแต่ละคนว่า เราเป็นศิษย์ของพระองค์ ไม่ใช่แค่การถือกฎบัญญัติ เพราะว่าการถือบทบัญญัตินั้น เป็นการถือบทบัญญัติแบบฟาริสีและธรรมจารย์ เป็นการถือบทบัญญัติตามลายลักษณ์อักษรลงในรายละเอียด แต่จิตใจของพวกเขานั้นไม่สอดคล้อง เพราะว่าที่พระองค์ทรงตำหนิพวกเขาบ่อยๆนั่นก็คือถือเฉพาะภายนอก แสดงออกมาภายนอกในขณะที่จิตใจนั้นไม่สอดคล้องไปด้วย ฉะนั้นพระองค์จึงไม่ลังเลใจที่จะบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต่างกับหลุมศพ ข้างนอกดูสวยงามแต่ข้างในมีความเน่าเปื่อยอยู่ นี่คือวิธีการถือกฎบัญญัติซึ่งพระองค์ทรงพยายามชี้บอกให้เห็นว่า กฎบัญญัติเวลาที่ถือเฉพาะภายนอกนั้นมันไร้ซึ่งความหมายโดยสิ้นเชิง พระองค์จึงทรงบอกศิษย์ของพระองค์แต่ละคนว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่เหนือไปกว่าธรรมจารย์และฟาริสี พวกท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าความชอบธรรมนั้นอยู่เฉพาะแค่ลายลักษณ์อักษรปฏิบัติตามแต่ละตัวลายลักษณ์อักษรอย่างเคร่งครัดแต่ไม่มีจิตวิญญาณที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย มันก็จะแค่การถือบทบัญญัติ แต่ยังไปไม่ถึงเป้าหมายของบทบัญญัติแต่ละข้อ ซึ่งมีเป้าหมายที่สูงส่งมากไปกว่าการถือภายนอก พวกธรรมจารย์โดยปกติแล้วพวกเขามีความภูมิใจ ที่มีหน้าที่ตีความบทบัญญัติต่างๆแล้วจะย่อยลงมาเป็นรายละเอียดชี้เป็นประเด็นได้เพราะพวกเขามีหน้าที่นี้โดยตรง ในเวลาเดียวกันพวกฟาริสีก็จะหยิ่ง ในแง่ที่ว่าพวกเขานั่นแหละ ถือว่าพวกเขาเป็นพวกที่ถือบทบัญญัติเคร่งครัดที่สุดแม้ในรายละเอียดเล็กน้อย แต่ปรากฏว่า พวกเขาจะเน้นสิ่งที่เป็นคำสอนของมนุษย์ แล้วก็มองข้ามบทบัญญัติของพระเจ้า พวกเขาปฏิบัติแค่ภายนอกมองข้ามจิตวิญญาณของกฎแต่ละข้อเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงพลาดไป พวกเขาอ้างว่าการถือกฎต่างๆเหล่านี้เขาทำไป เพื่อรับใช้พระเจ้า แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขารับใช้ตัวเองมากกว่า และพร้อมที่จะมองข้ามแก้ไขกฎ หรือว่าเปลี่ยนกฎเกณฑ์บางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตนเองได้อยู่ตลอดเวลา เพื่อการนี้พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะให้เห็นเป็นรูปธรรม ว่ากฎบัญญัติแต่ละข้อนั้น การที่จะถือตามลายลักษณ์อักษรนั้นยังไม่พอ พระองค์จึงทรงยกตัวอย่างให้เห็นบางประเด็นเช่นว่า ท่านเคยได้ยินเขาว่า อย่าฆ่าคน เพราะว่าการฆ่าคนนั้นเป็นการทำลายชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ละคน มีฉายาของพระผู้สร้าง ใครแตะต้องพระฉายาก็แตะต้องพระเจ้าเพราะฉะนั้นการฆ่าคนถือว่าเป็นเรื่องหนัก แต่พระองค์ทรง บอกว่าการฆ่าคนนั้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องการแค่ทำร้ายร่างกายคนเท่านั้น แต่การฆ่าคนนั้นถ้ามองดูแล้วมีการฆ่าทั้งฝ่ายจิตใจด้วย ฉะนั้น พระองค์จึงทรงบอกว่าในขณะที่ท่านได้ยินว่าอย่าฆ่าคนเราบอกท่านว่า ใครก็ตามที่โกรธเคืองพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการฆ่าพี่น้องไปแล้ว เพราะว่าการโกรธเคืองพี่น้องก็คือการที่รู้สึกไม่พอใจ ความโกรธนั้นมาถึงจุดหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องที่ไม่พอใจนั้นมีอันเป็นไป ฉะนั้นนี่คือการฆ่าพี่น้องภายในจิตใจ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าจะโกรธก็โกรธกับสิ่งผิดๆที่พี่น้องทำพลาดไป แต่จะโกรธกับพี่น้องที่ซึ่งทำผิดไม่ได้ เพราะพี่น้องแต่ละคนทำผิดนั้นมีแรงจูงใจบางทียังไม่ถูกต้อง หรือมีความผิดพลาดเผลอเรอไป ฉะนั้นโกรธความผิดสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผิดผิด แต่จะโกรธพี่น้องไม่ได้ เพราะว่าพี่น้องนั้นก็ยังเป็นพี่น้องอยู่ตลอดเวลา พระองค์จึงทรงต้องการจะบอกว่าถ้าจะไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำลายใคร จะต้องเริ่มไม่ทำร้ายทำลายเขาตั้งแต่ในความคิดแล้ว การที่จะไม่แตะต้องใคร แต่ในความคิดนั้นกำลังฆ่าอย่างต่อเนื่องนั้น ก็ถือว่าถือบทบัญญัตินี้ยังไม่ถูกต้อง ในเวลาเดียวกันพระองค์ทรงบอกว่า แม้แต่บอกใครบางคนว่าโง่ ในภาษาสมัยของพระเยซูเจ้าเวลาบอกใครว่าโง่ ก็เป็นการบอกว่าคุณเป็นคนที่มีสมองกลวง ไม่มีอะไรในสมอง มันเป็นการทำให้คนคนหนึ่งนั่นน่ะศักดิ์ศรีของเขาหายไป การที่จะรู้มากรู้น้อยนั้น มันไม่ใช่เป็นการเติมความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ เพราะว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์นั้นยังเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการที่จะเอาการที่รู้มากรู้น้อยเป็นตัวตัดสินว่าจะเป็นคนหรือไม่นั้น ถือว่าเป็นการฆ่าคนโดยปริยาย เพราะว่าการทำให้คนคนหนึ่งหมดซึ่งคุณค่าและศักดิ์ศรีไปนั้นก็ถือเป็นการฆ่าโดยปริยายตั้งแต่ภายในจิตใจแล้ว พระองค์ก็ทรงยกตัวอย่างว่าและใครบางคนบอกเพื่อนพี่น้องว่าบัดซบก็ถือว่าเป็นการฆ่าด้วย เพราะว่าเวลาที่เรียกพี่น้องบัดซบนั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรดีเลย เวลาที่คนคนหนึ่งมีศักดิ์ศรีและจู่ๆก็บอกเขาว่าไม่มีอะไรที่ดีสมกับศักดิ์ศรีเลยแม้แต่น้อยนั้น ก็เป็นการฆ่าเขาในใจแล้ว ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วจะเห็นว่าพระองค์ทรงยกตัวอย่างให้เห็นว่าเพื่อจะปฏิบัติกฎบัญญัติแต่ละข้อนั้น การที่จะถือภายนอกอย่างเดียวไม่พอ จะต้องมีภายใน ซึ่งสอดคล้องกับภายนอก และภายในนั้นแต่ละอย่างที่จะปฏิบัติต้องมีตัวขับเคลื่อนของความรัก ความรักที่มีต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างเขามากับมือ การที่จะบอกใครบางคนว่าโง่บางคนสมองกลวงบางคนบัดซบก็เหมือนกับ การดูถูกองค์พระผู้สร้างเอง เป็นเหมือนกับการตอกย้ำว่าพระองค์ สร้างผิด สร้างแบบไม่ได้เรื่อง ซึ่งเป็นการดูถูกและไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักความเคารพต่อพระองค์ ในเวลาเดียวกันต้องมีความรักต่อเพื่อนพี่น้องเป็นตัวขับเคลื่อน เพราะว่าพี่น้องนั้นก็คือลูกของพระเจ้าและเขาเป็นพี่เป็นน้อง การว่าพี่น้องนั้น มันก็จะเป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าไม่มีความเคารพต่อพ่อซึ่งมีลูกแล้วก็แต่ละคนนั้นเป็นพี่เป็นน้องกัน การที่จะทำให้พี่น้องภายในครอบครัว ต้องมีความเสียใจ ต้องรู้สึกด้อยในคุณค่านั้นก็ทำให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่รู้สึกตามไปด้วย ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นให้เห็นว่าการปฏิบัติกฎบัญญัติข้อใดข้อหนึ่งนั้น จะต้องปฏิบัติทั้งภายในและภายนอกอย่างตัวอย่างของการเรื่องของการฆ่าเป็นต้น ในเวลาเดียวกันพระองค์ทรง ตอกย้ำว่า เวลาที่คิดจะไปถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า แต่คิดขึ้นมาได้ว่าเพื่อนพี่น้องบางคนยังมีเรื่องบาดหมางกับเราอยู่ พระองค์ทรงบอกว่าให้วางเครื่องบูชา แล้วกลับไปคืนดีก่อน มันเป็นเรื่องที่ สำคัญมากในสมัยนั้นและสำหรับคนสมัยนั้นคงคิดไม่ได้ และยอมรับไม่ได้เพราะว่า ทุกคนถือว่าการถวายบูชานั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพื่อจะสามารถถวายเครื่องบูชานั้นจะต้องเริ่มจากการสวดนำเครื่องบูชาไปเริ่มต้นจากการสวด แล้วเริ่มการถวายบูชานั้นห้ามหยุดกลางคันเด็ดขาด แม้กระทั่งในขณะที่กำลังถวายเครื่องบูชาอยู่นั้น มีงูเลื้อยผ่านมาแล้วก็พันขาก็ห้ามวอกแวกต้องนิ่งเพื่อให้เครื่องบูชานั้นถวายแบบครบเรียบร้อยแล้วจึงจะถือว่าเป็นการถวายบูชาที่แท้จริง แต่นี่พระองค์ทรงบอกว่าในขณะที่กำลังนำเครื่องบูชาไปคิดขึ้นมาได้ว่ามีใครบางคน มีเรื่องบาดหมางกับเราอยู่พระองค์บอกให้วางเครื่องบูชา วางแกะ วางสัตว์บูชาไว้ที่นั่น ไปหาเพื่อนคนนั้นคืนดีกับเขา แล้วก็ พูดคุยกันให้เข้าใจกัน ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมา เพื่อการถวายบูชาต่อ พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าแม้ดูเหมือนจะลำบาก และเป็นไปแทบไม่ได้นั้น พระองค์ยังทรงถือว่าการคืนดีกับเพื่อนพี่น้อง จะต้องสำคัญมากกว่าการถวายเครื่องบูชา เพราะในขณะที่คิดจะไปถวายเครื่องบูชาแก่พระบิดา แต่มีเรื่องขัดข้องกับลูกๆของพระบิดาเอง การถวายบูชานั้นคงจะไปไม่ถึง พระองค์จึงทรงบอกว่ามีอะไรนั้นให้เคลียร์กัน ให้ทำความเข้าใจกัน คืนดีกัน ก่อนที่จะไปหาพระบิดาเจ้า แล้วก็ทรงยกตัวอย่างให้เห็นว่าสองคนที่มีเรื่องมีคดีต่อกันนั้น น่าจะตกลงกันในขณะที่กำลังไปหาตุลาการไปที่ศาล คืนดีกันก่อนที่จะไปถึงที่นั่น ลูกของพระเจ้าแต่ละคนก่อนที่จะไปพบกับพระองค์นั้น คืนดีกัน ทำความเข้าใจกัน แล้วไปพบกับพระบิดาเจ้า เป็นการพบปะที่ มีความถูกต้อง และ เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วจะเห็นว่า พระองค์ทรงต้องการให้ความสำคัญ ของความสัมพันธ์ที่มีต่อเพื่อนพี่น้อง เพราะในความเป็นจริงแล้วหลายๆครั้งก็จะมีการแยก นี่เป็นเรื่องของมนุษย์ด้วยกัน ส่วนนั่นเป็นเรื่องของพระเจ้า กับคนนั้นฉันทำอะไรก็ได้ แต่กับพระเจ้านั้นฉันนับถือ ฉันไม่แตะต้อง เป็นการแยกจากความจริงอันหนึ่ง ซึ่งแยกกันไม่ได้ พ่อกับลูกแยกจากกันไม่ได้ รักพ่อก็ต้องรักลูก เคารพพ่อก็ต้องเคารพลูกของพ่อ ซึ่งถ้าจะให้สอดคล้องแล้ว นี่คือความเป็นจริง ฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงพยายามเข้าไปถึงแก่นในความนึกคิดก่อนที่จะออกมาเป็นรูปธรรมในเรื่องของการปฏิบัติกฎเกณฑ์ต่างๆ ในเวลาเดียวกัน ตัวอย่างอีกตัวอย่างที่พระองค์ทรงยกให้เห็นเป็นรูปธรรมนั้นก็คือ มีการพูดว่า อย่าผิดประเวณี แต่พระองค์ทรงบอกว่าสำหรับคนคนหนึ่งซึ่งมองดูผู้หญิงแล้วมีความใคร่นั้นถือว่าผิดประเวณีตั้งแต่ในใจแล้ว นี่ก็คือการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ความผิดนั้นมันเริ่มต้นจากภายในแล้วก่อนที่จะออกมาเป็นรูปธรรมภายนอก ฉะนั้นการที่จะคิดว่าภายนอกจะไม่ทำนู่นทำนี่แต่ภายในนั้นกำลังกระทำอยู่ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดนั้นโดยเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องให้ เข้าไปถึงแก่นวิญญาณของกฎบัญญัติแต่ละข้อ เข้าไปถึงความหมายที่แท้จริงของกฎบัญญัติแต่ละข้อ และเมื่อเข้าไปถึงแก่นและความหมายแท้จริงของกฎบัญญัติแต่ละข้อแล้ว จะพบว่า แก่นและความหมายของกฎบัญญัติแต่ละข้อเรียกร้องความกลมกลืนระหว่าง ความนึกคิดและการกระทำการวางแผนและการกระทำออกมาเป็นรูปธรรม วันนี้พระวาจาของพระเจ้าเชื้อเชิญเราให้ติดตามพระองค์ในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์มองดูกฎบัญญัติแต่ละข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พระบัญญัติสิบประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนด ข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการร่วมพิธีการสวดภาวนาการไปวัดและต่างๆเหล่านั้น คงจะต้องทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วว่า ทุกอย่างที่ถือไปนั้น จะเป็นการถือที่ถูกต้องและสมบูรณ์แบบต่อเมื่อเป็นการถือตั้งแต่ภายใน และภายนอกอย่างที่พระองค์ทรงสอน เพราะว่ามนุษย์เราประกอบด้วยทั้งสิ่งภายในจิตวิญญาณของเราแล้วนั้นสิ่งภายนอก เมื่อมีความสมบูรณ์แบบทั้งภายในและภายนอกแล้วทุกสิ่งที่ทำ จะต้องมีการขับเคลื่อนด้วยความรัก และเมื่อมีความรักขับเคลื่อนแล้วทุกสิ่งก็จะลงตัวเวลาเดียวกันก็จะมีความสมบูรณ์แบบอย่างที่ควรจะเป็นและอย่างที่พระองค์ทรงสอนเรา